ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆ ອີກມື້ນີ້. ເຮົາການມາແຕ່ 3 ໂມງກັບນາຍພານ ເຮົາແຍກກັນ ເຮົາມາດັກຢູ່ກົກໄຮມັນ ແຕ່ໄກ່ປ່າມັນຂັນຢູ່ຂ້າງຫຼາຍເລີຍ. ນີ້ເຮົາຂຶ້ນກົກໄຮຢູ່ເທິງໄປເລີຍ ມັນໄຮບາກ ເສົາໄກ່ຂັນຫຼາຍເລີຍແຖວນັ້ນ ໄກ່ປ່າ. ເຮົາຂຶ້ນມາເທິງ. ເລີ່ມແຈ້ງອອກ ແຈ້ງອອກ. ໄກ່ປ່າແຖວນີ້ຫຼາຍໆ ແຕ່ເຮົາຍ່ອງຍາກ ມັນໃບໄມ້ໂຂບ. ໄກ່ປ່າ. ກະຈອນ ເຫັນຢູ່ກະຈອນ. ເຫັນບໍ່? ບໍ່ເຂົ້າຈັກເທື່ອ.
แต่พุ่นละไก่ พุ่นแล้วคือสิบ่พลาดดอกครับ ตัวเฮาดักอยู่กกไห้พี่น้อง เวียนมันบ่เข้าจักเทื่อ มันลักเพราะว่าคนมาหลายเลย แต่เฮาได้เฮ็ด จักสิเป็นจั่งใดแหละ สีดำๆ มันคือสิแม่นครับ หากบ่อยากพลาดดอก เฮ็ดเบิ่งนะ นี่แหละพี่น้อง เวียนเอาตัวนี้แหละ บ่แม่นตัวนี้บ่ได้ นี่ ต่ำ แล่นไปแล่นง่อยโพะ เกิน หลายเทื่อหลายที่พี่น้องเอ้ย ไกลไปเลย เด้ สิไปทางใดเนาะ เมื่อวานมันเข้ากกไห้ก็บ่ทัน มันคันหลายเลยไก่ แต่ลักพี่น้อง เพราะว่าแถวนี้เขาต่อขึ้นต่อหยัง โอ้ย อ้าว ถือว่าหมานแล้วพี่น้องนะ ถือว่าหมาน สม เฮาได้ไก่ป่าก็สมควรแล้ว เฮาก็หากินบ่เก่งเนาะ แต่ว่าผู้ใดหากินเก่งก็ให้มาลองเบิ่ง ว่าสิเป็นแบบใดเขตนี่ พุ่นละ เอาสิเลาะลงพุ่นละ เลาะลงลุ่มพุ่นละ เลาะลงลุ่มให้อยู่กินแหละ กินข้าวกินน้ำก็สิได้กลับเด้อพี่น้อง เฮ้ย ว่าแล้ว โอ้ย นี่แรงบ่ได้ปูเลย มันหนักที่ง่อย ง่อยโพนเลย แล่นมาแล้วง่อยโพน มาฮอดด่านนะ เอา ถือว่าหมานนี่พี่น้องเอ้ย ได้กระฮอก ได้ไก่ป่าตัวหนึ่งนี่แหละ มือตะบิดก็ได้ไก่ป่าตัวหนึ่ง รุ่นนี้บ่ใส่เกิบ นี่ ฮอยมาจอกไป ทั้งไก่จอก ทั้งมาจอก ทั้งไก่ป่า นี่ ฮอยมาจอก โอ้ มันสิโยก มันสิบ่กว้างเนาะ มันไป มันเหยียบฮอยเขาโลด โอ้ พี่น้องนี่เฮาย่างมาฮอดด่านถาด สิคือถาดเลย ลูกหลานขอ นี่เด้อ ถ้าว่าแม่พอได้พานเก็บ แต่ละคนมาแล้วเก็บขี้หินใส่ ขี้หินแต่ละก้อน ถ้าเก็บใส่นี่ห้ามเอาเมือเด็ดขาดพี่น้อง นี่ ถ้าไผอยากฮู้ก็มาลองเบิ่ง ครับ บ่อยากขอ แต่เฮาก็ตัวใดมันก็เฮาก็เก็บ บ่ขี้หินนี่เฮาบ่ให้เอาเมือเด็ดขาดพี่น้อง นี่เฮาต้องเก็บกันนี่มัน ตัวใดตก ตัวใดตกมันบ่งาม เฮาก็แปลงคืนเด้อ ได้ นี่เห็นบ่สังเกตนี่ นี่เป็นดานถาดเลยพี่น้องนี่ โอ้นี่โอ้แล้วบ่เลขออกแล้วบ่ นี่คือถาดแหละ สุดก่อนผ่านพาเพิ่นมาแล้วสุดก่อน เดี๋ยวก่อนเขาก็เห็นเขาก็เก็บใส่เลย สิเป็นดานถาดเลยพี่น้องแต่เข้าตะกี้ นี่ เขาเก็บของเห็นกองอย่างนี้แหละ เขาก็ไปยังเนาะเขาก็เก็บเข้ามาแล้ว น้อยก็ยากแต่เขาเก็บ เท่านี้ละ เอาบางอย่างลูกหลานได้ นี่พี่น้อง อันนี้ถ้า ไผบ่เชื่อหรือว่าไผบ่ย้านก็ ลองมาเบิ่งพี่น้องลองมาเบิ่งหลายๆคนก็สิบ่เชื่อดอก ไปมาแล้วเบิ่งอันนี้ก็คักอยู่นี่ครับตัวนี้สามารถรีพ้นได้พี่น้อง เฮาก็มาไกลที่สุดเลย เห็นบ่สิเป็นดานถาดเลยพี่น้องเด้อนี่ นี่ถ้าฝนตกก็ยังก็ จะมีคนมาดังเพื่อนดังไผ่อยู่นี่ เห็นบ่นี่ มันก็เลยเก็บยังกี่หินกองๆไว้เท่านั้นแหละ นี่เห็นบ่สังเกตนี่ เนาะ เห็นบ่มันกองไว้กี่หินแต่ละบอนกองหมด นี่เห็นบ่ เฮามาหันมาได้อยู่เนาะแต่เฮาบ่ได้มาลบหลู่เพิ่น เฮามาหาอยู่หากินง่ายๆซะ นี่เขากองมัน ถ้าว่ากลางคืนนี่อยากเสียวๆได้ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ถ้าฝนตกแห้งก็จะเป็นเพราะมันมีถ้ำเลย เขาก็เก็บขี้หินใส่เลย นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ เก็บหินแต่ละบอนแต่ละบอนนะ เฮาบ่กล้าขึ้นได้ขึ้นเหยียบบ่ได้เด้พี่น้องขึ้นหันไปแต่อยู่ลุ่มเลยได้ ถ้าเฮาขึ้นเหยียบเป็นหยังโอ้ยห้ามเด็ดขาด เฮาอยู่ลุ่มนี่เฮาได้เฮาอยู่ นี่เขาเก็บกองไว้ พุ่น ตัวหนึ่ง พุ่นกับตัวหนึ่ง เด้พี่น้อง ตัวที่สองก็ถ้าฝนตกก็เลยได้คือว่าแหละ อีหินตกลง เด้อ มาทองถามลูกหลานได้ ขี้หินท่านได้ห้ามเอาเมื่อเด็ดขาดเลยนะ แถวนี้ศักดิ์สิทธิ์แท้พี่น้อง ถ้าว่าเว้าขออนุญาตนำเขาอยากถ่ายบอกถ่ายเบาห้ามเด็ดขาดบริเวณแถวนี้ บริเวณแถวนี้หยุดห้ามเด็ดขาดเลยแถวนี้ นี่ก็สิเป็นดอกไม้แดงดอกไม้ย่างกับหามเด็ดขาดพี่น้องเพราะว่าคือเขาเอาแล้ว เฮาดีนำเพิ่นเพิ่นก็ดีนำเฮา นี่ต้นอะไรคือ ต้นโพต้นไห้เกิดนั่นนี่ เป็นดานถาดพี่น้องพี่จะสามบอลแล้วแถวนี้ก็บ่มีหรอก บังเอิญเฮาผ่านมาก็เลยแวะเบิ่ง บริเวณนี้ก็เขาบอกเลยพี่น้อง ห้ามถ่ายนักถ่ายยังห้ามเด็ดขาด แถวนี้นกกระโดกหลายๆพี่น้องมันไข่ยำเนี่ย ดอกขะยอมก็เริ่มแล้ว โอ้ยมาฮอดบอลแล้วบัดนี้ ฮะเราจะสิโจทย์ใช่แล้วทีมงานเราไปใช้หมดเลย
มึงหามันเลยได้
เมื่อหมดเลย ยังตีมันหอนเนาะ เห็นกินอยู่ลุมหมดแล้วเนาะ
เออคือมองเก้ามองเก้า
เออ เป็นไงโชคบ่ได้ไพ่บด
บ่ได้แก้เลย
โอ้เห็นแต่คนเนาะ
โอ้
10 ตัว
ได้เรื่องเนาะมื้อนี้เห็นแต่คน
โอเก่ง แมงวัดนะชุดเด้อ นี่เปียงหนูไว้เฮ็ดกินไปเนาะอยู่พุ่นแดดแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ใกล้ๆเลย
แดด
อันใดเอาน้อยบ่
ได้กระแตสองโต
แต่มันเข้าในกองให้เห็นบ่
ข้างๆนั่นแหละ
โอ้คักแล้ว
เอาบ่ได้ไปกองให้เด้ อยู่นอกพี่อยู่ดะอยู่ห้องพี่
บ่ได้ไป ยังได้พลาดผู้หนึงสิเมื่อก่อนบ่ชวนลวกไก่บาดนะลวกเอาจังคักไก่ป่าเด้อ
บ่
ปวดไม่พลาดเฮาผู้หนึงสิเมื่อก่อนในบาดนะ
มีเวียกเนาะ
บ่กินฮอดข้าวพี่น้องเอ้ย
ปวดเมื่อก่อน
เมื่อเวียกเลยลานสาย
แล้วจะติกินไก่ต่อไก่ป่าแล้วจะตะว่า
แล้วไปบ่
แล้วแล้ว
มัน
คักและสุดยอดเนี่ย
ตัดไปตอนเนาะขันสมมติแดงแล้วเนาะ
ได้บ่ได้บ่ดอกบาทนี่ยันมัน
พันศูนย์เพิ่นสิกินปิ้งนกเขาวาดยาเพิ่น
ได้ปลาเฮ็ดโบด
พี่ลึก มาฮอนเนาะ
นั่งว่าไปพี่เดียวนั่งหัวโพงวะ
ว่า บ่ย่านเขาบ่ย่านข่อย
บ่ย่านเขาจักอยู่เลย
บอกเขาบ่ย่านแต่เขาบ่ย่านเนาะ หักโง่คือว่าแล้วเขาบ่ได้พี่หลอกก็คือว่าแล้วค่อย
โตได้เบิ่งหม้อนางพีไอ้น่ะ
ไปฮอดอันนั้นได้ดันถาดเด้อ
มาป่ามันหนองฮอน
เห็นว่าท่า
เอ้ยเขาย่างมากเขาย่าง ว่าไกลไปได้ดันถาดไปซองเบิ่งเออไกลๆนี่
มันออกแล้วบาดนี่
คอยของคอยบอกว่าค้างลงหน่อยเด้อ
ข่อยฮู
เห็นแล้วนางก็เบิ่งว่าได้นางอะมาป่าฮอนน่ะ
้
งั้นขี้แจ้งอะเด้
อย่างไปยังมาตาแดงกี่ขีดก็ห่วย
เมื่อยเลยเวียดเมื่อยนี่เนาะ โอ้ยาวยางไปใส่โอ้ นั่งหัวโพงแล้วผู้เดียวคือจะว่านี่เนาะ
เออพังด้วยมาจอกเด้อ
ได้บ่ละเสียงมัน
บ่แล้วมาจอก
ว่าเสียงมันบ่ได้บ่
บ่
บ่ถึงบ่
แล้วก็ย่างไปเลยมันเหาะซึ่งนี่มันหอนอยู่ทางนี
นะทางเขามาแต่ด้านขย่อมมันไต่ทางตัวนั้น
้
มันไปสร้างตรงนั้นแหละ พี่
มันออก
มันเหยียบห้อยซุมเจ้าแถวข้างๆนี่ก็มุนหมด
เออ เหยียบห้อยใหม่ๆใหม่ๆไป
มีแนวหล่อหาแนวเนามาปะแล้วทก
บ่ ล่อก็มีแต่ไก่ฮะไก่
ไก่ได้ ลงเผาหนูหน่อยเพิ่นก่อน
อ่ะล้นๆแบบนึงก็
บ่ไหวบ่ไหวอยู่ไก่ไผ่บ่ได้
เอาต้มน้ำสดไปครับ
เคยไหนมันเนาะ
โอ้ยที่สุดหนังมันเป็นแห้งนะ
ว่า มือเขามาตะเล็ดเนี่ยได้ก่อนจับเนาะ
จับ
อันนี้ตัดไปตอนก็จับให้เขาเนาะ
บ่ได้จับ
ยุบ
ยุบ
ยุบเลย
แต่มันแดงบ่
ต้องก็ไปดักไปตามมือมาตะเล็ดอยู่ปุ่นไม่ยินเสียงเลยโอ้โห
ยินเสียงเพิ่นจะลิ้นก็มันลิ้นของเคี้ยวเลย
เรื่องของเคี้ยว
เรือลี่ กระโปงก็ชีวิตตัวเรื่องบักจัดโกยเห็ดเนาะ
ฮะกินเลย ตุ๊กแกบ่
เออตุ๊กแก
กินตุ๊กแกกับข้าว
เบิ้งเขาว่ากระโดดมันนี่ กินอยู่น้ำลังเขากินมันเบิ่ง
มันก็มันแล้วกระดูก
แบบผัดเป็นตอนเป็นตอนแล้วก็ใส่มันแดงกันเลยเนาะ
ร้าน
กินง่ายมันเด้อ
โอ้ยไปไหนกระดูกไก่
เห็นอยู่ห้างมันแดงอยู่วาง
บ่หายมันหายมันหายมันมือแล้วตอนนี้เนาะ
ตอนนี้สองหลายคนได้จังดึงอ่ะ
มาก
กองกองตัวนั้น
ว่างไงไม่ได้
ตอนนี้ก็ได้นะเนี่ยมันหนึ่ง ได้อยู่
เอาหมด
มันลงแล้วนะมันหนึ่งเนี่ย
ได้ตามมาตลอด แล้วตกน้ำโทษบ้าง
เนี่ยมันน่ากระดูกมันเด้อ
เอ้าไปแล้ว
อืม
เป็นสุบลบ
โอ้ลายเปิดเลย
ผมปวดไปจ้องบ่ผมบ่
โอ้มีไข่ครับ
ใส่ตรงนี้ มันจะครบพันทุนแล้วกัน
มันครบหำพันชุน มาขึ้นขึ้นอีก เรียบร้อย เนาะเสียมันก่อน
ให้พักให้เพิ่นอีกเพิ่นก็กินผักคือกันเนาะ
ยัง
พ่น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 
กุ้งเดี๋ยวเรากุ้ง
เอา น่าเจ้าห้วยละกุ้งกระจานยัง
ตัว
จ้าตัวแอมลูกกำลานและอยู่ดีมีแห้งเด้อเดินทางตลอดปลอดภัย
มื้อนี้มื้อกลับบ้าน
มาเดือนถึงชาติและมือนี้แม่นมือกลับได้มือได้เอ้า
เป็นไงจับไก่ พอกินอยู่ตัว
พี่น้องมากินข้าวกันเด้อ โอ้เบิ่งชิมมาก่อน
บอกผมนะ ต้องขอโทษแล้วนะเด้อผู้ใดผู้บ่ได้กินปิ้งไก่
ผู้ใด บ่กินปิ้งไก่ชุกขอโทษน้ำผู้ใดกินปิ้งไก่ดิบก็กินโลด
เนอะเดี๋ยวมัน ตอนกับคักก่อนเอาเลยเอาเลยเอาเลย มาเด้อมาเด้อกินข้าวเช้านำกันเหมือน11 โมงแล้วเอาคือเอาเว้าแล้วต้องขอโทษหลายๆผู้ใดที่บ่ได้กินปิ้งไก่นะ
ใครกินไก่ดิบก็ขอโทษน้ำ
กินไก่ป่าก็สุดยอดเนาะ โอ้เขาหูเขาหางคือว่าแบบนี้แรก
ช่วงนี้อาหารแตกเลยเนาะ อาหารแตกเลยช่วง
นั่งอีดำเลย อีดำอีก
นี่อิ่มแล้ว
มืออิ่มง่ายเลย
ต้องเดี๋ยวครับ
อืม โอ้ อืม เสียมันแดงเนาะ
พักบ่
โอ้ ถามถึงเลยความแสบความนัว
ให้คนกินข้าวกับเจียวอยู่เนาะ ก็ยังคือเก่าเลยเจียวอาหารดียังคือเก่า
เออ นี่ลาบไก่อยู่เอาจำไก่ยังไม่แจวอยู่
มันไม่เจียวพอบ่ได้
อืม
บ่แล้วเด้อ
กระดูกมันเพิ่นมักร้อนร้อนร้อนเมียนแล้วผ่าตัด
มันจะอยากชนน้ำให้เด้อ
เห็ดบัว
เอาชน เปลี่ยนชื่อแล้วพานเฮ็ดปวกพานเฮ็ดละโงกหน่อยเนาะ
เออ
พอแล้ว
เดี๋ยวละงงแห่งร้ายแถวนี่พังระเบาแหง
คันยังหาอะไรก็เปลี่ยนเอาแล้วเนาะ นายพานพี่ตามหาคนงามเอาบ่
เอาตัวนั้นเนาะอยากได้
เป็นยังเนาะ
เพิ่นอยู่บ้านนี้ตอนห้องเพิ่นกินข้าวน้ำเลยเนาะ
อืม ถ้าพวกเจ้าหรือว่าขออนุญาตนำ เห็นผู้ชายผู้สาวงามๆยังอยากเบิ่งบ่
โอ้
ว่าขออนุญาตนำ
มันมองก่อนแล้วบ่
อยากเบิ่งมีแต่สะออนแบบดอกไม้ว่าซั่นซะแบบดอกไม้สะออนซื่อๆดอก
เออเนาะ
ดอกไม้โป่งไม้เนาะ
พันมาเพิ่นเด้อ
ร้อนเลย
<laughs> เอาขึ้นมาไม่แต่ข่อยผู้เดียวบ่แม่นเนาะพันชนเด้อ
โอ้คืออยู่ดอกของข้าพเจ้า
เมื่อมาเมื่อตะเบ็ดอันเห็นผู้สาวมา หาเกสอกเกซี่หยอกกันเนาะ
เออ
คิดว่าสิประมาณยังไงไก่ป่าเฉย
โอ้ บ้านเฮานี่แหงมานเขามีผู้สาวหน่อยดอก
อืม
ไปนำแหงมานหากินนี่ก็ บ้านเฮาเด้อ แบบว่าคนรุ่นเก่าที่เพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นบ่เคยเห็นผู้สาวซำหน่อยคนยุคสมัยใหม่แล้วเพิ่นอยากเบิ่งว่าเขาเว้ากันได้เขาหยอกกันได้
เนาะ
โอ้มาไว้ขนาดมันเฮียบ่
ได้
ทำชดเนาะ
แต่พระสูนั้นสดอลีรอหนัง
โอ้หักพันศูนย์จะได้เขียวเอ้า
อืม หมดตอนนี้อ่อน
คนนี้เขาเนาะ
ถึงมันได้ครบ
ผู้ที่เรือบ่เว้ย ผู้ที่เรือเขา
ถูกชนิดเนาะผักกัน
อืม
หอยศูนย์
ยก
แล้วแหละอันผักได้หลายอะบ่อยากก็ได้ดอกตอนนี่นะ ให้พันศูนย์ตอนนึง
เอาละเนาะ
ในของหมักเนาะ
เด้อเด้อ เอาน้ำก่อน
ที่อาบน้ำ
เอาน้ำนั่นแหละ
นั่นใช่
มันมากินมั้ง
เอาอยู่ใช่
มันซุกแล้วต้มเนี่ย มาจะกระตุกมากนะ เฮ้ย โอ้ขักลายขักลาย แล้วย้อนภาพเดิมเด้อมา
ว่าเช้าแล้วบ่
ออกเลยพาได้บด ออกมันแห้งก็ได้พอเน่าดอก ออกมันเย็นเวลาเมื่อไหร่ทุกอย่าง
โอ้เติร์ดเนาะ โอ้ เมื่อพอ ยังเหลือแต่นั้นไปได้แต่ละคนก็ได้ใช่ไหมว่านั่งจิ้มแขนจิ้มข้างอยู่นะอยู่เนาะ
อิ่ม
โอ้ ไก่ตัวหนึ่งสี่คนพี่น้องเว้ย
เด็ด เหลือแต่กระดูก กินไม่ได้ โอ้ย
โอ้ย กินแล้วก็นั่งพักผ่อนน้องพวก
เชียงอยู่แถวนี้เขาว่าเป็นทางไป
นี่นะเขากินเมื่อคืนนี่ เขากินข้าววังหนึ่งนี่ ไก่สายน้ำสุดยอดเนาะธรรมศาสตร์พาศูนย์
โอ้
คักเลยเด้
คักแล้วมันเย็น
อันนี้เป็นทำนะพอเราอยู่ทำนะ
น้ำก็ใช้งาม
บอลอันน้ำดำๆนี่แต่ว่าใบใหม่ล่นใส่ ปวด โอ้ นี่ นี่เป็นทำนะ ลาฝนตกฝนปักพรก็ได้แทนนี่ นี่พี่น้องเอ้ามันน่าจะเบาเอาได้แล้วว่าความจริงมาจากใจนี่ สังเกตมันดำนะ อึ๊บ นี่ มันหอยจับ เขาเลาะเบิ่งมันแล้วแต่เราไม่เนาะอันนี้เบิ่ง อ๋อ
ปองของด้านเลยกะ ไล่ข้อ
กระหอกกระแตผู้หนึ่งหาหกโตเนาะป้าโต พอแล้ว
กิน เงามันก็นักกว่าไหน
แต่ก็
แต่ก็
2 โล 3 โลไปแล้ว ปั่นกันกระลายอยู่แล้วนะ พอได้มันดาดดังเนาะ
สภาพชุดเอาเขาก็
และเครื่องเขารถไทยเขาอยู่พุ่นแล้วไปจะเราเก็บขี้เหงื่อจูดตัวนั้นก็เมื่อมาเลยเนาะเก็บขี้เหงื่อตัวนี้ตัวนี้จูดนี่เร็วๆตัวนี้ นี่ตัวนี้จูดนี่ เก็บจุดตลอดอยู่ทั้งนี้จะหน่อย บ่ปะ
ชื่อเลขน่าเกลียด บ่หนูหน่อยหนูหน่อยนี่ชามโต้หนูใหญ่
ว่าเขาอยู่เท่านี้ รับประกันไปน้องมัด
ชามโต้น้ำหน่อยช่องโต้
บ่มีดอกขี้หยอกขี้เหงื่อ
ใหญ่เด้
สามารถเว้าได้บ่มี
โอ้ยบ่อุ้มมันนะบ่อุ้มเลยนะ
ไปเก็บเงินเก็บของมาดิ
มันไปไทยนี่ก็ฮอดเฮือนนี่แหละ
คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเอาชุดครับมานะฮะเอามาเบิ่น บอกเก่าละ บ่ได้ดีดอก
ไหนมันแป้นชื่อๆได้ที่ดีคน
โอ้
กินน้ำกินในน้ำก็บ่แข็งคอปานใด
มา เก็บได้เก็บได้ โอ้ย
ขึ้นช่วงขึ้นอย่างเงี้ยเปื่อนนะเนาะ
อันตรายจังเลย
เออคนมันของเขาว่าเลย
มนุษย์มนุษย์ หลายเนาะ
ผมอยาก เก็บกระเพาะพัดศูนย์
แก้
รับ10 ปีมาไหนเปื่อย
บ่เปื่อย
นั่นแหละ เอาเฮ็ดงานนี่ก็ดีเฮาเองแหละสนามกินหมากกินนัก
ผักเลยชุดเด้อแห่แห่นี่แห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 ่ แห่ เนาะเก็บไปหมดเรียนดอกเลย เออ เออ ทุกอย่างเยี่ยแป้นแชม อ๋อ เด้อกระเป๋าเพิ่นเด้อ เฮ้ยน้องทดสอบเบิ่งเขายังอ่านได้เลยเขายังไม่แบบอยู่เลย เมื่อวานเขาแป้งเมื่อวาน เอาหมากเอาแล้วเอาย่างมัดยุ่มเอาดองมัดยุ่มเอาสูบอันนี้เพราะว่าอยู่ป่ามันไม่อัน ย่างจอดเนื้อมัดเอามันแก้ไขได้อยู่ ก็แล้วเนาะเนาะได้กันเนาะ โอ้ครับครับครับ
โอ้ลืมน้ำตัวนี้เลย
พี่น้องเนาะ เดี๋ยวกันเด้อ เดี๋ยวมาไปเองก่อนครับ เอาพี่น้องเฮามามื้อนี้2คืนพอจะได้กินทีมงานเฮาก็ได้กินกับปลากินหนูเนาะ บัดนี้เฮาสิได้กลับก่อน มื้อหน้ามื้อไหนถ้าว่าบ่เจ็บบ่ไข้ก็สิเข้าป่าหาอยู่หากินเก่าเลยพี่น้องเอ้ย เอาก็บ่มีหยังหลายดอกเฮาก็ ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องคือเก่าที่อยู่ไกลอยู่ไกล ที่เขามาให้กำลังใจทีมงานเฮาขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ ลำๆรวยๆคือเก่า ฮักแพงหมดทุกคนกลับไปเนาะ